สวัสดีครับ ผมมาพบกับผมอาร์ตที่ฟาร์ม Heropom ของเรานะครับผมนอกจาก Heropom ของเราจะมีน้องปอมที่น่ารักสวยๆกันเยอะแยะมากมายแล้ว เรายังมีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับคือน้องยอร์กเชียร์เทเรียวันนี้ผมก็เลยพาสาวๆนะครับผมแก๊งสี่สาวมาให้ชมความน่ารักกันสำหรับน้องยอร์กเชียร์เทเรียวันนี้ครับผมยอร์กเชียร์ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เล็กนะครับที่จะเป็นสุนัขขนยาวแล้วก็มัดจุกตัดขนตามทรงนู้นทรงนี้ได้ตามสบายเลย ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการตัดขนสั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสุนัขที่ไม่ค่อยมีส่งเสียงเห่าเรียกร้องอะไรกันเท่าไหร่ก็จะอยู่น่ารักน่ารักไปโอเคเรามาชมทีละคนกันดีกว่าครับผมมาเริ่มจากน้องคนนี้หน้าสวยมากเซตเนี้ยเป็นหน้าตุ๊กตาหมดเลยนะครับน่ารักมาก เอช อาร์ เอฟ หกหนึ่งหกเจ็ด ครับผม เอช อาร์ เอฟ หกหนึ่งหกเจ็ด หน้าสั้นหน้ากลมฟูมาก เห็นไหม กลมฟูสวยหน้าแบบแบ๊วเหมือนตุ๊กตาสีจะเป็นสีออกทองทองนะครับจะไม่ได้เป็นสีแบบเอ่อเราเรียกว่าอะไรอะสีแบบสีแดงสีสีที่เป็นน้ำตาลแบบนั้นนะครับแต่ในนี้จะเป็นออกโทนทองทั้งตัวเลยแล้วก็ได้ความหน้ากลมหน้าฟูนะครับเซตนี้สวยมากเวลาแจ้งเลขนะครับของเราฝังไมโครชิปทุกคนแล้วเวลาคุยกันเนี่ยคุยกัน เอช อาร์ เอฟ หกหนึ่งหกเจ็ด แม้กระทั่งการมีฝังไมโครชิปเนี่ยเวลาชมผ่านออนไลน์อย่างนี้ใช่ไหมครับให้น้องไปส่งที่บ้านไปถึงปุ๊บสแกนเลขไมโครชิปมั่นใจได้ว่านี่คือตัวเดียวที่ตัวเดียวกันที่ เลือกไว้แน่นอนเพราะว่าเลขไมโครชิปไม่มีทางซ้ำกันบนโลกใบนี้นะครับผมเป็นเลขสิบห้าหลักเนาะเลขก็จะไม่มีการซ้ำกันเลยนะครับคนนี้สวยน่ารักอีกหนึ่งคนสาวน้อยอ่ะมาดูคนต่อไปกันดีกว่าครับผมมาดูคนต่อไปกันดีกว่าครับคนต่อไปนะครับผมคนนี้เป็นสีทองเหมือนกันสีทองเหมือนกันเลยค่ะหน้ากลมๆสวยๆเหมือนกันเลยนะนี่ เอช อาร์ เอฟ หกหนึ่งหกสี่ ครับผมคนนี้ เอช อาร์ เอฟ หกหนึ่งหกสี่ หกหนึ่งหกสี่ น้องยอร์กเชียร์เทเรียนะครับเห็นความน่ารักความสวยเดี๋ยวขนก็จะยาวเรื่อยๆช่วงนี้วัยสองเดือนก็ยังมัดจุกไม่ได้นะครับต้องดามหูไปก่อนเดี๋ยวรอสักสามเดือนเนี่ยจะเริ่มมัดจุกได้แล้วนะครับมัดจุกได้แล้วสำหรับใครที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับจะได้ติดตามคลิปน่ารักน่ารักของเด็กๆที่ฟาร์มแบบนี้ด้วยเรื่อยๆนะครับแหมน่ารักไหม ตัวกลมหน้าสั้นปุ๊กปิ๊กปุ๋งปิงมากๆเลยน่ารักมากๆอันนี้คือน้องผู้หญิงนะครับเอาคนต่อไปไหนดูซิคะเธอไหนดูซิคะเธอเธอมีถุงเท้าด้วยคนนี้โอ้ยมีถุงเท้าสีขาวด้วยเหรอคะมีถุงเท้าสีขาวด้วยเหรอคะ มีถุงเท้าสีขาวด้วยเนี่ย มีถุงเท้าสีขาวด้วยนะคะคนนี้อีกหนึ่งสาวครับผม มีถุงเท้าสีขาวๆ เอช อาร์ เอฟ หกหนึ่งหกห้า เอช อาร์ เอฟ หกหนึ่งหกห้า ตัวกลมตัวสั้นตัวเตี้ยน่ารักมาก หกหนึ่งหกห้า นี่เดี๋ยวสีก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองเหมือนกันนะสีดำๆแบบนี้จะหลุดออกไปนะครับเป็นสีทองเหมือนกันใครที่อยากจะมาชมน้องๆที่ฟาร์มก็นัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับมาชมเด็กๆที่ฟาร์มของเราได้อีกหนึ่งสุนัขสายพันธุ์เล็กที่น่ารักตะมุตะมิแบบนี้ของเราก็คือน้องยอร์กเชียร์เทเรียเพราะฉะนั้นมาชมได้นะครับมาที่นี่ได้ชมทั้งน้องปอมน้องยอร์กเลยแล้วก็ช่วงนี้มี French Bulldog ด้วยนะครับเผื่อใครอยากดู French Bulldog อ่ะคนสุดท้ายแล้วไหนดูสิคะลูกเล่นอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันคะคนนี้เป็นสี แบล็คแทนนะครับหลังเป็นสีดำเนาะตรงหัวเป็นสีทองนะครับหลังเป็นสีดำตรงหัวเป็นสีทอง น่ารักมากเรามาดูเลขไมโครชิปของน้องกันครับผม เอช อาร์ เอฟ หกหนึ่งหกสอง ครับคนนี้ เอช อาร์ เอฟ หกหนึ่งหกสอง อีกหนึ่งความตัวเล็กความน่ารัก ความกลมความฟู นี่ขนเริ่มยาวแล้วนะพอสามเดือนเดี๋ยวมัดจุกได้แล้วเซตเนี้ยขนหนามากครับผมขนหนาขนฟูมากๆเลยดูสิ หน้ากลมมากแล้วก็ฟูสวยมากนะครับผมนี่คือแก๊งยอร์กเชียร์เทอเรียของเรามีน้องผู้ชายด้วยนะแต่เซตนี้อะขอโชว์น้องที่เป็นผู้หญิงก่อนที่เป็นลูกสาวก่อนนะครับจะได้ไม่สับสนเพราะว่าน้องยอร์กเนี่ยตอนเด็กๆอาจจะดูมีความคล้ายคลึงกันมากๆนะครับแต่ของเราเรามีการฝังไมโครชิปเพราะฉะนั้นเด็กๆจะไม่มีทางสลับสับเปลี่ยนตัวใดๆทั้งสิ้นนี่อ่ะเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับจะมีชมความน่ารักของเขาเวลาเขาเล่นกันด้วยเนาะจะได้เห็นว่าเอ้ยน้องยอร์กเวลาอุ้มเนี่ยดูเขานิ่งเนาะแต่เวลาปล่อยเล่นแล้วเป็นยังไงอะไรจะได้เห็นด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะถ้าใครอยากจะมาชมเด็กๆก็สามารถนัดผ่านทางช่องทาง LINE แอท ไซน์ heropom นะครับ LINE แอท ไซน์ heropom มาชมลูกๆของเราที่ฟาร์ม heropom ของเราได้ของเรามีรับประกัน สามสิบ วันครับด้วยพาโวไวรัสโคโรนาไวรัสแล้วก็ไข้หัดนะครับและอีกส่วนหนึ่ง part หนึ่งรับประกันสองปีครับผมด้วยพวกคอซาบ้าพวก มดลูกอักเสบพวกโรคมะเร็งอะไรต่างๆนะครับผมไข่ทองแดงด้วยก็มีการรับประกันถึงสองปีเพราะเรามีทีมคุณหมอที่คอยดูแล support อยู่นะครับที่นี่จะรับประกันนานที่สุดในเมืองไทยนะครับคือสองปีโอเควันนี้จบไปแล้วสำหรับน้องยอร์กเชียร์เทเรียน่ารักน่ารักแบบนี้อย่าลืมนัดมาชมตัวจริงนะครับหรือให้ไปส่งถึงบ้านก็ไปได้เลยนะครับวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
Today is like a chapter in.